มานี่แล้วมานี่อ่ะ กินอะไรอยู่ บอกผู้ชมหน่อยกินอะไรอยู่
น้ำปลารับซอสอ่ะ
ชอบกินมากเลยนะอุ้ยใส่เยอะใส่เยอะมันจะเค็มมันจะเค็มนะผิด
ขอลองชิมเป็ด
อยู่โรงเรียนอะไร กินก่อนกินก่อน
อร่อยหลาย
แซ่บบ่
แซ่บ น้องจันทางนี้ดู อร่อยไหม
ไม่เปิดหน้านะคะ
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บอ่ะ
มันเปิดหน้านะคะ
อันนี้มันตายไปเรียบร้อย
ตายแล้ว น้องพี่เป็นบ้านะไม่ต้องห่วงนะเนี่ยน้องก็ในเป็นฟิตไม่ใช่นะคะมันฟิตนะ
งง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 
เอาเลยค่ะ
เอ๊ะอย่างลงไปอ่ะ
กินทำไมอ่ะ
อ๋อ
เหรอ
ไอ้ฟ้ากินเนอะ
ไม่ตายแล้ว
กินนะกิน
มันตายแล้ว
มันตายแล้ว
นี่มานี่ นี่ นี่ทุกคนนะ
ว่าไปกินเลยไปกินข้าว
น้องของพวกเราเป็นบ้านะคะ ชอบผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
อยากแต่งงานผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เอาเหรอ แล้วอยากแต่งแล้วอยากมีลูกกับใคร
อยากไปรู้แต่ผู้ชาย แล้วสาวไปถึงแกงป่า
โอ้ย น้ำซอสตาภูเขา น้องคนนี้ชื่อปุ่นนะ ขอบปุ่นเอ้ยมาดู นี่ก็ได้ปุ่นนะ ไหนลองเต้นให้ดูหน่อย ไหน ทำท่าการ์ตูนแคทให้ดูหน่อย ไหนทำบีท่าการ์ตูนแคท ท่าการ์ตูนแคท หันนะ เออ ไหน ทำท่าการ์ตูนแบบนี้หน่อย
อันนั้นตื่นเราก็ป้าตื่นแค่ไปซื้อหรือเปล่า
แบบเนี้ย ไหนลองทำเป็น การ์ตูนโกนะการ์ตูนโก ได้การ์ตูนโก ไหนลองทำเป็นผีเป็ดผีเป็ดผีเป็ด
ฮีเป็ดของหนูต้องฮีเป็ดนี่ยังไง
โอเคไป ตัวสบายกันนะตัวนี้
มันไม่กล่อง
ไอ
ไม่กล่องนึงมันแต่มันมี ตรงนี้มันมีกล่องเนื้ออะไรอะ
อ๋อ เดี๋ยวเนี่ยเราจะทำแบบนี้แบบนี้นะ ตา
มันเป็นยิงก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมาเลย เย้ยดิ้งก่อน นี่ก่อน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 
เอา
นี่ก่อน
พ่อแน่
ได้พอแล้ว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  เขาไม่ชัดกันนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาเร็วเร็วไล่ตัว
ให้อย่างเหรอ
เออ
แล้วพี่ถ่ายอย่าง
ไอ้วะ
ถ่ายอย่าง ไป ก็ตัวแน่ถ่ายอย่าง
ถ่ายลงยูทูบ เอ้ย พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว
จะกระจี้ปลายเผ็ดเนาะ
ไหน มาคุยกับผู้ชมหน่อย
เพื่อน
ชอบตัวอะไร ชอบตัวอะไร ใน
เป็ดหัวกองนม
เป็นหัวกล่องนมเอาคลิปหนูนะ ชอบเล่นอะไรชอบเล่นอะไรชอบเล่นอะไร
สไลเดอร์
ชอบเล่นสไลเดอร์
ไม่ได้เลยอ่ะ
ชอบเล่นสไลเดอร์แล้วชอบเล่นเกมอะไร
เล่นเกม ประตูนกกับประตูแคท
ไหน ขอดูเกมหน่อย
แบตของปุญยังไม่เต็มมา
มาเปิดก่อน แป๊บนึงนะทุกคน ต้องรอมาก่อนนะ
ลองดูนะ ต้องพูดให้ดีเอาตัวนกปัตประตูแคทอ่ะตัวนกก็ต้นโดนนะต้นยัดกินได้
อ๋อ เฮ้ยทำ
ห้าม
อู้
ประตูแตก เรือ เต
เว้ย เรารอมาก่อนนะทุกคน มาแล้วมาดูกันเกมของน้องนะ
เกม
ของน้องไม่รู้นะพี่ไม่รู้ วันนี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ไง
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นอ่า
พูด
นี่มีเกมนี้บ้างนี่เห็นไหมนี่ ชอบเกมไหนชอบเกมไหน
ชอบเกมมันนี่
อ๋อชอบเล่นเหรอ
ชอบเล่นไง
อะไรนะ ไหน ขอดูเกมนี้หน่อย เดี๋ยว
มันหนังเนาะ หนังอันตัวใหม่
อะไรมองไม่เห็นพี่จะใช้มือในนี้ เราก่อนเฮ้ยอย่ามาบัง
เนี่ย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 
ไหนการติดตาม
การติดตามติดตามติดตาม ไว้ตองให้ทุกคนไม่เบิ่งอ่ะ
อ๋ออย่าพูดอย่าพูด ช่องของคุณไหน
เอ้ย อีกแล้ว
แน่นอนนะ ยาวไปหน่อยปะ6 นาทีแล้ว นี่พี่เอกแล้วนั่งเล่นแก่เกม
โอเค ไม่เอามา
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไป ปิด
ค่อยมา
ตู้นี้ออกไปได้แล้วไป
ดูเกมนะบาย